สรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ 20 ของฤดูกาล อัปเดตพร้อมกัน 10 คู่ คู่ที่ 1 สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านถล่มเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 3-1 คู่ที่ 2 นกนางนวลไบรตันเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนอย่างเหล้าองุ่นเบอร์ลี่ไปแบบเก็บคลีนชีตได้ด้วยสกอร์ 2-0 คู่ที่ 3 เจ้าหมาป่าวูฟแฮมตันเปิดบ้านคว้าชัยครั้งแรกได้สำเร็จด้วยการคว้าชัยชนะถล่มทีมเยือนอย่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-0 คู่ที่ 4 เดอะเชอรี่บอร์นมัธเปิดบ้านพ่ายต่อจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไปแบบน่าเสียดาย 2-3 คู่ที่ 5 ศึกดอกกุหลาบลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านแบ่งแต้มเสมอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 1-1 คู่ที่ 6 ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านแบ่งแต้มเสมอกับเจ้าแมวดำซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์เดียวกัน 1-1 คู่ที่ 7 ทัพลูกอมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ต่อผู้มาเยือนอย่างผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดอย่างสุดมัน 2-4 คู่ที่ 8 สาริกาดงนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนอย่างอินซีปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลส แบบเก็บคลีนชีตได้ด้วยสกอร์ 2-0 คู่ที่ 9 เจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดบ้านทำได้เพียงเสมอแบบสุดมันกับทีมเยือนอย่างแชมป์เก่าหงแดงลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ 2-2 คู่ที่ 10 บิ๊กแมตช์เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านเสมอต่อทีมเยือนสิงห์บลูเชลซีไปด้วยสกอร์ 1-1 5 อันดับท็อป 5 ยังไม่เปลี่ยนแปลง คงเป็น อันดับ 5 สิงห์บลูเชลซี 31 คะแนน อันดับ 4 หงแดงลิเวอร์พูล 34 คะแนน อันดับ 3 สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า 42 คะแนน อันดับ 2 เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 42 คะแนน อันดับ 1 จ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น ปืนใหญ่อาร์เซนอล 48 คะแนน